กต้องข่าวนี้นี่โอ้โหได้
โอ้โห อ๋อพระแกล้งพิการอ่ะ ไม่ใช่พระหรอกเขาสึกนานแล้ว
สึกแล้วนะคะ
สึกนานแล้ว
สึกแล้วเพราะว่าเอ่อทางที่เราได้เอามาพูดคุยกันต่อเนี่ยคือมีคลิปไงแม่แล้วก็มีใช่มีคลิปออกมาอีกว่าไปเดินเรี่ยรายเงินนะคะเรื่องนี้
อืม มีคลิปอีก แล้วก็แต่งชุดขายพระ
แต่งชุดคล้ายพระแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็จะสึกแล้วพอสึกปุ๊บก็ไปใส่ชุดขาวอีก
ค่ะ ก็จับไป สึก ก่อนนะเขาสึกตั้งนานแล้วนะมีกรณีแบบนี้แหละ
อืม
เออแล้วก็มาทำแต่งตัวคล้ายพระเขาก็ไปไม่ให้ใส่ไม่ให้ห่มจีวร
ค่ะ อ๋อ
พอไม่ให้ห่มก็ชุดขาว
ใช่
<laughs> ห่มขาวมาเลย
นะคะ นี่แหละแล้วพอกรณีนี้เนี่ยมาอีกแกล้งพิการด้วยคราวนี้นะคะก็เลยต้องเร่งหาเบาะแสกันสำหรับอดีตพระแกล้งพิการแม่นะทางพมก็บอกว่าให้หยุดนะหยุดให้เงินเลย
เออ อืม อืม
เพราะเราเห็นสงสารปุ๊บให้เงินไงคะ
อืม อืมใช่คนไทยอย่างเงี้ยอืม
นะ เรื่องนี้ค่ะ ที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะนายวราวุธศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่าพมค่ะก็ให้สัมภาษณ์กรณีที่มีอดีตพระนี่แหละถูกจับสึก นะคะก็บอกว่าเป็นผู้ชายสูงวัยนุ่งขาวแกล้งพิการเดินเรี่ยไรเงินแล้วก็มีชาวบ้านก็หลงเชื่ออีกถวายเงินให้นะคะ
อืม อืมอืม
ที่แถวแถวตลาดบางบัวทองนนทบุรีท่านก็บอกว่าศูนย์เร่งรัดจัดการสวัสดิภาพประชาชนหรือว่าศรสกระทรวงพมนะคะโดยทีมศรสของจังหวัดนนทบุรีก็ลงพื้นที่ค่ะไปตรวจสอบข้อเท็จจริงเมื่อวานนี้ สิบเอ็ดพฤศจิกายน
อืม
หกเจ็ด เนี่ยไม่ว่าจะเป็นที่เคหะบัวทองตลาดบางบัวทองแล้วก็ที่ บริเวณโดยรอบนะคะก็ไม่พบผู้ชายสูงวัยคนนี้ที่แต่งชุดขาวแม่มาถือบาตรเดินมาขอทานไปไม่เจอนะเมื่อวานนะคะ
อืม อืมอืม อืมอืม
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยไปพูดคุยกับพนักงานร้านสะดวกซื้อในเคหะบัวทองก็บอกว่าพบอดีตพระดังกล่าวเนี่ยนะสักประมาณ แปดโมงครึ่งเมื่อวานนี้ สิบเอ็ด พฤศจิกายนแล้วก็พูดคุยกับวินรถจักรยานยนต์รับจ้างก็บอกว่าได้เห็นเนี่ยอดีตพระดังกล่าวเนี่ยเป็นครั้งแรกก็ สิบเอ็ด พฤศจิกายนเมื่อวานนี้แหละ
อืมอืม
ก็แกล้งพิการแม่แกล้งพิการนะเพื่อจะขอเงินจากคนในตลาด
เออ
หลังจากได้เงินแล้วก็จะเดินกลับไปที่รถกระบะที่จอดไว้แต่
อ๋อขับรถกระบะมาด้วย
ประเด็นอยู่ที่ตอนลงจากรถยนต์เนี่ยแม่ยังเดินได้ปกติดี
อืม เดินปกติอ่า
โอ้ไม่ได้เดินพิการเหมือนตอนที่มาขอเรียรายเงิน
อืม
นะคะต่อมาก็ได้มีการสอบถามกับพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็ประชาชนที่อยู่ใกล้เคียงนะคะทุกคนก็บอกตรงกันว่าเพิ่งจะเห็นมาที่นี่เนี่ยครั้งแรก
อืม อื
แล้วก็คิดว่าไม่น่าจะมาที่นี่อีกเพราะว่าเริ่มมีนักข่าวเนี่ยมาทำข่าวในพื้นที่
ม อ
น่าจะไปที่อื่นืก็คือสลับกันไปนะคะนี่เรามีคลิปให้ดูด้วยขอบคุณทางคลิปด้วยนะคะ
ม อืม ค่ะ อืม
แล้วก็ทีมศรสจังหวัดนนทบุรีก็แจ้งกับประชาชนเลยนะแม่ต้องแจ้งเลยรวมถึงร้านค้าต่างๆด้วยว่าถ้าเกิดเห็นอดีตพระดังกล่าวมาอีกเนี่ยให้รีบแจ้งมาที่ศรสกระทรวงพมเลยนะโทรได้เลยนะคะสายด่วนพมหนึ่งสามศูนย์ศูนย์โทรได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเห็นที่ไหนโทรได้ทันทีนะคะหรือว่าจะแจ้งก็ได้นะที่ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดนนทบุรีรวมถึง
อืม อืม เออ
สภ.บางบัวทองด้วยนะคะ
อืม
จะได้ไปช่วยกันตรวจสอบแล้วก็ติดตามอีกช่องทางหนึ่งนะ
แต่มีรถคันกระบะแบบนั้นก็คงไม่มีไม่ไม่ไร้ที่พึ่งหรอกเนาะไม่ว่า
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเขามายังไงไงลงจากรถมาเนี่ยขาดีอยู่
ไม่ไงอยู่เอออยู่กับใครเออขาดีอยู่แล้วก็
อ่าแต่พอเดินเข้าตลาดปุ๊บอ่ะ
เออ
แกล้งพิการเลย
อ๋อ
นะ ตอนที่เขาใส่ห่มจีวรเนี่ยก็พาไปสึกแล้วไงคะ
อ๋อ ๆ ๆ ก็เหมือนกับเออ
พอสึกเสร็จปุ๊บก็อ่ะมาห่มขาวแทนแล้วไปเรี่ยอะไรอีกแกล้งพิการอีกนะคะ
อืม
ทีนี้ต้องย้ำเลยว่าการขอทานเนี่ยถือว่าเป็นการกระทำผิดกฎหมายนะ
นี่ไงนี่ไง นี่ไง ในภาพอะ
ใช่นะคะ
เห็นไหม
ย้ำเลยว่าการขอทานเนี่ยเป็นการทำผิดกฎหมายตามพรบควบคุมการขอทาน
อืม
พุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
อืม
นะ ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง เดือน หรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ แล้วการแก้ปัญหาขอทานที่ดีที่สุดเนี่ยเขาแนะนำมาบอกว่าเราเนี่ยควรหยุดให้เงินขอทานด้วยความสงสาร
อืม
นะ เพื่อไม่เป็นการส่งเสริมการกระทำความผิดกฎหมาย รวมถึงก็เป็นการช่วยรักษาภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศด้วยนะแม่นะ